เราขายของอยู่หั่นล่ะต้องใส่อยากได้
ครับ สวัสดีครับ นี่มาอยู่กับ 1.9 นะครับ 1.9 นี่จะมาตั้งคลัตช์ รถ standard นะครับ คลัตช์เดิม คลัตช์ คือมัน ช่วงมันยาวนะครับ ช่วงคลัตช์มันยาว นะครับ ช่วงคลัตช์ยาวแล้วปล่อยมันต้องปล่อยเยอะ มาดู วิธีตั้ง นี่ครับ หันคลัตช์ เห็นไหมครับ ก็จะมีขายัน นะครับ เนี่ย มันจะมีน็อตเบอร์12ขันอยู่ข้างหลัง นี่ครับ เราใช้ปากตายเบอร์12แล้วก็คลายข้างหลังออก แล้วก็ใช้ คีมขันแกน นี่ครับ ใช้คีม เนี่ย ใช้คีมขันแกนเข้า เกลียวมันจะมีไม่เยอะนะครับ ขันให้มันเข้ามาในตัวนี้ เห็นไหมมันจะโผล่มา ขันให้แกนมันโผล่มานะครับ แล้วช่วงที่คลัตช์จับมันจะ ใกล้กว่าเดิม ตอนแรก นี่นะครับ ตอนแรกเราต้องปล่อย เยอะ กว่าคลัตช์จะจับ ปล่อยเกือบครึ่งนะครับ กว่าคลัตช์จะจับ แต่นี่เราก็ ปล่อยตัวนี้มา ตั้งน็อตตัวนี้มา นี่ครับ ดังนั้น คลัตช์มันจะจับ ปล่อยมานิดเดียวก็จับแล้ว ทำให้มันขับง่ายขึ้นเวลาขึ้นเนินขึ้นสะพานนะครับ รถจะไม่ถอยหลัง โอเค สำหรับใครที่ขับ 1.9 หรือ ออนิวที่คลัตช์มันอ่อน คลัตช์มันนิ่ม แล้วปล่อยมันปล่อยไกล ปล่อยไกลทำให้ เวลาขึ้นเนินขึ้นอะไรมันลำบากนะครับ มันไม่จับคลัตช์จับยาก ก็ เป็นแนวทางนะครับ แค่ เบอร์12กับคีม ขันแกน แล้วก็ลองเทสดู ลองใส่เกียร์แล้วก็ปล่อยคลัตช์ดูว่าระยะมันได้ไหม อย่าตั้งจนใส่เกียร์ยากนะครับ ถ้าเราตั้งออกมาเยอะ คลัตช์มันจับ มันทำให้ใส่เกียร์ยาก แล้วก็ต้องเทสดูว่า ไม่ให้มันใส่เกียร์ยากให้ใส่เกียร์ปกติ โอเค ครับ ก็ประมาณนี้ เป็นแนวทางครับสำหรับใคร ที่อยากตั้งคลัตช์ยาวเกิน ก็ลองไปตั้งกันดูครับ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามด้วยนะครับ ช่างยา โมดิฟาย สวัสดีครับ